สวัสดีครับท่านผู้ปกครองระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกท่านนะครับ กับผมนายจักรพงษ์ใจการหัวหน้าระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ ได้รับมอบหมายจากท่านผู้อำนวยการนะครับให้มา พูดเกี่ยวกับ การดำเนินการกิจกรรมในระดับชั้นมัธยมศึกษานะครับปีที่หนึ่งนะครับซึ่งกับผมได้แบ่งออกเป็น กิจกรรมดังนี้นะครับ อันที่หนึ่งเรื่องของการเรียนการสอนนะครับอันที่สองเป็นเรื่องของคะแนนความประพฤตินะครับอันที่สามจะเป็นกิจกรรมต่างๆในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่องของการเรียนการสอนนะครับ โดยภาพรวมนะครับในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ ซึ่งแบ่งออกเป็นห้องหนึ่งจนถึงห้องหกจะเป็นห้องเรียนปกตินะครับแล้วก็ห้องเจ็ดถึงห้องสิบจะเป็นนักเรียนศูนย์วิทย์นะครับห้องสิบเอ็ด สิบสอง จะเป็นนักเรียน อี พี นะครับแล้วก็ห้องสิบสามจะเป็นนักเรียน ไอ พี นะครับ สิ่งที่อยากจะฝากนะครับท่านผู้ปกครองในเรื่องของการเรียนการสอนนะครับในช่วงนี้ก็คือว่าเราจะมีการเรียนการสอนแบบกึ่งออนไลน์นะครับ คุณครูจะสั่งงานในคลาสรูมนะครับแล้วก็จะนัดหมายให้นักเรียนเนี่ยมาส่งงาน นะครับ ซึ่ง ตรงนี้จะมีความสำคัญอย่างมากนะครับถ้านักเรียนเนี่ยได้ ติดต่อกับครูนะครับ เรื่องของการส่งงานนะครับอยู่เป็นระยะระยะนะครับมันจะมีผลกับ คะแนนการส่งงานนะครับแล้วก็เรื่องของการเรียนด้วยนะครับแล้วก็จะมีผลในเรื่องของการสอบด้วยนะครับถ้า มีการติดต่อครูผู้สอนอยู่เป็นประจำ นะครับ ก่อนที่คุณครูจะสรุปคะแนนเนี่ยมันก็จะ เป็นผลดีกับนักเรียนในเรื่องของคะแนนและการเรียนการสอนนะครับในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง นะครับ เรื่องที่สองนะครับเรื่องของคะแนนความประพฤตินะครับ นักเรียนที่เข้ามาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับคะแนนความประพฤติเนี่ยจะได้หนึ่งร้อยคะแนนเต็ม นะครับกันหมดนะครับทีนี้นักเรียนจะต้องรักษาคะแนนหนึ่งร้อยคะแนนเนี่ยจนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับ ถ้าคะแนนไม่ถึงหนึ่งร้อยคะแนนเนี่ย นะครับทางฝ่ายกิจการนักเรียนเนี่ยจะไม่สามารถออก ใบรับรองความประพฤติให้นักเรียนนะครับ ที่จะสามารถต่อในระดับม สี่ ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย ใครที่ไม่ถึงคะแนนไม่ถึงหนึ่งร้อยคะแนนนะครับ จะแบ่งเป็นสองช่วงนะครับคือถ้าคะแนนอยู่ระหว่างห้าสิบเอ็ดจนถึงเก้าสิบเก้าคะแนนเนี่ยนะครับนักเรียนสามารถที่จะทำกิจกรรมเพื่อปรับคะแนนนะครับโดยปรึกษากับครูประจำชั้น นะครับ ว่าจะทำกิจกรรมอะไรนะครับแล้วครูประจำชั้นก็จะ มาปรึกษากับหัวหน้าระดับนะครับแล้วก็ให้นักเรียนทำกิจกรรมเพื่อปรับคะแนนนะครับ ซึ่งในแต่ละกิจกรรมเนี่ยอาจจะ มีการปรับคะแนน อาอาจจะไม่เท่ากันนะครับดังนั้นเนี่ยให้ดูคะแนนความประพฤติเป็นหลักนะครับถ้าถึงร้อยคะแนนก็ ก็สามารถที่จะ รักษาคะแนนตรงนี้ครับจนถึงระดับชั้นม สาม ได้เลยนะครับทีนี้ มีกิจกรรมอะไรบ้างฮะที่จะถูกหักคะแนนนะครับอันแรกก็คือมาโรงเรียนสายนะครับเกินกว่า เจ็ดโมงห้าสิบ นะครับ อันที่สองก็คือเรื่องของ ชู้สาวนะครับ อันที่สามก็จะเป็นเรื่องของอ การแต่งกายนะครับแล้วก็ ต่อไปก็เป็นเรื่องของพฤติกรรมก้าวร้าวนะครับซึ่งกิจกรรมที่ถูกหักนะครับจะเป็นไปตามระเบียบของทางโรงเรียนนะครับ เรื่องที่สามนะครับเรื่องที่สามก็คือกิจกรรมในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ ในในระดับชั้นม หนึ่งนะครับเริ่มเข้ามาครั้งแรกเนี่ยก็จะมีกิจกรรมเรื่องของการเข้าค่ายปรับพื้นฐานนะครับจะเป็นของนักเรียนศูนย์วิทย์นะครับ ห้องเจ็ดจนถึงห้องสิบนะครับซึ่งปีนี้เนี่ยได้จัดกิจกรรมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ กิจกรรมที่สองก็คือสัปดาห์วิทยาศาสตร์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมของนักเรียนศูนย์วิทย์เหมือนกันนะครับที่จะไปทัศนศึกษายัง มหาวิทยาลัยนะครับ ไปดูงานวันวิทยาศาสตร์นะครับแต่ปีนี้ ไม่สามารถไปได้นะครับเนื่องจากติดปัญหาเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับ ก็มีการปรับกิจกรรมนะครับโดยการซื้อหนังสือให้นักเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับ กิจกรรมที่สามก็คือเรื่องของทัศนศึกษาสิบห้าปีนะครับ อันนี้จะเป็นของม หนึ่ง ทุกห้องนะครับ ซึ่งปีนี้เนี่ยมีการเลื่อนไปแบบไม่มีกำหนดนะครับเนื่องจากปัญหา โควิดนะครับ อันที่สี่ก็คือกิจกรรมค่ายสเต็มศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับ จะรับสมัครนักเรียนห้องละหกคนนะครับ ตั้งแต่ห้องหนึ่งจนถึงห้องสิบสามเลยนะครับซึ่ง กิจกรรมนี้ระดับพี่ระดับม ห้านะครับเป็นเป็นผู้มาจัดกิจกรรมให้ให้กับนักเรียนนะครับซึ่งได้จัดกิจกรรมไปเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือคาบส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม นะครับซึ่งจะมีในวันพฤหัส นะครับคาบที่เจ็ดนะครับซึ่งปีนี้เนื่องจากปัญหาโควิดนะครับเราก็ไม่ได้ขึ้นไปบนหอประชุมนะครับแต่ว่าจะมีการปรับกิจกรรม ให้นักเรียนนะครับไปทำงานที่ห้องโฮมรูมของตนเองนะครับ หรือตามที่คุณครูประจำชั้นนัดหมาย นะครับ แล้วก็จะมีการ นัดนะครับนักเรียนเมื่อมีกิจกรรมสำคัญสำคัญก็จะนัดมาเป็นครั้งๆไปนะครับ สุดท้ายนะครับถ้าท่านผู้ปกครองมีปัญหาเรื่อง อะไรนะครับสามารถที่จะพูดคุยกับครูประจำชั้นได้เลยนะครับและให้คุณครูประจำชั้นเนี่ยรวบรวมนะครับ ข้อสงสัยต่างๆนะครับ ส่งยังหัวหน้าระดับนะครับแล้วก็ส่งให้กับท่านผู้บริหารต่อไปสำหรับกับผมก็มีเรื่องที่จะแจ้งให้ผู้ปกครองรับทราบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ